โอเคนะครับก็ ไม้กั้นลงขบวนที่กำลังจะมาทางนู้นนะครับเป็นในส่วนของรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งยังไม่เห็นแสงไฟนะครับเป็นในส่วนของรถเร็ว 109 กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเวลาต่างกันนะครับ 408 ล่าช้า 10 นาที 109 ตอนนี้ล่าช้ามาประมาณ 37 นาที ก็ 408 ก็จะเข้าล้าง2นะครับล้อลีกับรถเร็ว 109 กรุงเทพเชียงใหม่ ทำไมไม้กั้นไม่ลงวะ ถ้าไม้กั้นลงมันจะมีแสงไฟสีแดงโอเคลงแล้ว ก็ ทัวร์นะครับโอเค ตอนนี้ 109 ก็ผ่านสายรถไฟคลองปรากฏมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถมาแรงมากโอเค มาทวนต่อนะครับในส่วนของรถท้องถิ่น 408 โอเคนะครับหลังจากที่รถท้องถิ่น 408 รีกัน 109 เสร็จแล้ว รถจะไปจอดทิ้งที่คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรป่าน้ำโพและสายนี้นครสวรรค์เป็นสายนี้ปลายทางครับผม แป๊บนึงนะฮะขอดูทางนู้นก่อน โอเคทางนู้นมาแล้วนะครับรถเร็ว 109 กรุงเทพเชียงใหม่ ทวนให้อีกรอบ โอเค รถเร็ว 109 นะครับแป๊บนึง เสียงรถมันขัดจังหวะนะครับ โอเค ก็ ในส่วนของรถเร็ว 109 นะครับหลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วนะครับ รถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่ บางบุญนาคตะพานหินพิจิตรปางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมวิรามหนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัย บ้านปิ่นแม่เมาะนี่ข้อมูลล้วนเลยนะครับนครลำปางขุนตาลำพูนและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟเชียงใหม่สำหรับ 109 โอเคประกาศแล้วครับ 109 มาแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีความประสงค์เดินทางไปกับรถเร็วเที่ยวขึ้นที่ 109ทางส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่ มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านรอกันในสถานีชานชาลาที่ 1ครับ
โอเค ก็ทางนู้นนะครับรถเร็ว 109 กรุงเทพเชียงใหม่ รถล่าช้ามาประมาณ 37 นาทีนะครับ ส่วน 408 ล่าช้ามาประมาณ 10 นาที อาจจะไม่ได้บอกนะครับว่า 408 ล่าช้าเพิ่มเท่าไหร่เนาะหลังจากที่รถดีรถเร็ว 109 แต่ 109 เนี่ยผมบอกแน่นอนว่ารถล่าช้าเท่าไหร่เนาะ เวลามันเปลี่ยนได้อยู่แล้วครับจาก 30 อาจจะเหลือแค่ 20 กว่าก็ได้ หรือยังอยู่ที่ 30 ไม่ก็ 40 นะครับเพิ่มขึ้น โอเค มาแล้วนะครับรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ ก็ พี่น้องมาเจอกันนะครับระหว่าง 408 เชียงใหม่นครสวรรค์กับรถเที่ยวสุดท้ายของวันคือ 109 กรุงเทพเชียงใหม่ 109 นี่ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายของทุกวันนะครับที่จะจอดชุมแสง เที่ยวแรกเป็น 107 รถเร็ว เที่ยวท้ายก็เป็นรถเร็วเหมือนกันครับ 109 โอเคฉบับย่อครับ 109 ไปจอดทิ้งที่บางมูนาคตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลก ได้ยินชื่อแต่ละสถานีแล้วรู้สึกอยากไปจังเลย แต่พิษณุโลกเคยไปอยู่แล้วนะครับตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ อยากไปแถวอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด็ดชัยบ้างเชียงใหม่นครลำปางลำพูนอย่างนี้บ้าง โอเคมาแล้วครับ 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ รถไปจอดแค่5สถานีนะครับคือคลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพและนครสวรรค์ ถ้าจะเข้ากรุงเทพเนี่ยต้องรอนานหน่อยนะครับในส่วนของรถเร็ว108จะเป็นเที่ยวสุดท้ายของวันเช่นกันเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จะจอดชุมแสง โอเคมาแล้วนะครับ408เชียงใหม่นครสวรรค์ ส่วนทางนู้นก็เป็น109ที่กำลังจะมานะครับ นี่ครับ408เชียงใหม่นครสวรรค์ มีตั๋วขึ้นได้เลยครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องนะครับ
408 นะครับเที่ยวล่อง
กับรถเที่ยวเป็นชานชาลาที่2เป็นรถท้องถิ่นเที่ยวร่องที่408ดาวผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีนครสวรรค์
ผู้โดยสารก็อาจจะไปเยอะเท่าไหร่ครับ พอมีนะครับพอมี
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเคนะครับ แสงไฟมาทางนู้นแล้วครับ 109ก็น่าจะมี
คุณชอบติดรถเที่ยวขึ้น
หลวงพี่นะครับขึ้นไปด้วยหลวงพ่อขึ้นไปด้วยนะครับ ก็ขออภัยนะครับถ้าผมชี้ไปโดน โอ้โหสิกรรมด้วยนะครับถ้าผมชี้ไปโดนท่าน โอเคผมชี้รถไฟนะครับ โอเค ทางนู้นนะครับ109โอเค109ก็กำลังในเครื่องมานะครับ ตอนนี้ล่าช้า31นาทีครับ จะมาดูสิครับว่าวันนี้109จะล่าช้ากี่นาที408ตอนนี้ล่าช้า12 เอ้ย11ครับ ผมอาจจะไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่า408ล่าช้าเพิ่มเท่าไหร่เนาะ เพิ่มจากการล้อหลี109นี่นะครับโอเคอุ้ยไปคันอีก โอเคมาแล้วนะครับ109กรุงเทพเชียงใหม่ บางวันแทบได้โหนจากฮิตาชิมาทำขบวนทุกวันเลย บางวันเดี๋ยวพี่ฮิ บางวันเดี๋ยว GEA บางวันก็เป็นอัลสตอมที่มาทำขบวน โอเค มีตั๋วโดยสารมารอได้เลยนะครับรถเร็ว109เที่ยวสุดท้าย ที่จะจอดชุมแสงนะครับ
ขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ 408 ปลายทางสถานีนครสวรรค์ เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเกาะปรากฏ ทับกฤช บึงบอระเพ็ด ปากน้ำโพ และนครสวรรค์เป็นสถานีปลายทางค่ะ
โอเคนะครับ 408หลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วรถไปจอดทิ้งที่คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ ยังไม่เคยนั่งนะครับโอเค มาแล้วครับ109กรุงเทพเชียงใหม่ ทุกคนมีท่าประจำตัวอยู่แล้วนะครับ โอเค เวลาถ่ายรถไฟหลีกกันผมว่าจะถ่ายคลิปนานหน่อยนะครับโอเคมีตั๋วมารอได้เลยครับ109มาแล้วนะครับตอนนี้ หัวจากโผล่มาแล้ว มีตั๋วขึ้นได้เลยนะครับเดี๋ยวตกรถ ไปจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์นครลำปางลำพูนและก็เชียงใหม่ครับ สถานีย่อลงมาอีกนะครับโอเค วันนี้เป็นอัลสตอมนะฮะ อัลสตอม C149
ในชานชาลาที่2โปรดระวังขณะที่ชานสถานีกำลังจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถในชานชาลาที่ 2 ออกจากสถานี
สีสดใสครับ สีใหม่เลย
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
109 นะครับ มีตั๋วขึ้นได้เลยนะครับเดี๋ยวหลงขบวน
ขบวนรถที่ท่านผู้โดยสารจอดที่ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 109 ปลายทางสถานีเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งของที่เลขที่ที่ระบุในตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
โอเคนะครับ นี่ก็เป็นรถเรียน 109 ล่าช้ามาแทบทุกวัน
ท่านผู้โดยสารที่มี ตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน
Welcome to Thailand
109 โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
109 ครับ Welcome to Thailand ครับ ก็มีฝรั่งมาด้วยนะครับ ก็เลยต้องทักทายเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง โอเค อ่ะแป๊บนึง408 ก็ออกแล้วนะครับ คนฟังไม่ใช่ปัญหานะครับ
ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 109 ปลายทางสถานี
โอเคต่อที่109ครับ
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางมูนาค สะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม และพิษณุโลก
ไปจอยทิ้งที่
เป็นสถานีต่อไป
ปางมุนาคสะพานหินพิจิตร
สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ปางกระทุ่มพิษณุโลก
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการสถานีรถไฟ
อ๋อ มีผู้โดยสารหนึ่งคนนะครับยังไม่ขึ้น
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่าน
นี่นะฮะ โอเคต่อ
สวัสดีค่ะ
ต่อนะครับ ก็ขบวนนี้ก็จะเป็น คนไทยกับคนต่างชาติขึ้นไปด้วยนะครับ โอเค ขอโทษใหม่นะฮะ ไปจอดทิ้งที่ปางมูนาคตะพานหินพิจิตรบางตุ้มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัย Hello my friend ชุมทางบ้านดาราท่าสักกรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาจเด็ดชัย บ้านปิ่นแม่เมาะ นครลำปางขุนตาลำพูน และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ครับ จะดูสิครับว่ารถล่าช้ากี่นาที เดี๋ยวผมไปบอกนะครับ โอเค สองขบวนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับ จันทร์ถึงศุกร์จะถ่ายแค่3ขบวนเท่านั้น 211 109 และ 408 ครับ